สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาดูวิธีการ เปิด จุกหมึกนะครับของเครื่องถ่ายเอกสารสี Canon นะครับ ตระกูล 55 นะครับ เป็นเครื่องถ่ายเอกสารสีตระกูล 55 นะครับ ซึ่งก็มีวิธีการเปิดหลอดหมึกนะครับ เวลาเราต้องการเติมหมึกนะครับ เรามาดูตรงจุกหมึกนะครับเขาจะมีนะครับกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่นะครับ จะมีกิ๊บล็อก เราใช้ไขควงแบนๆนะครับแหย่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีการปลดล็อกออกมานะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ใช้มือสไลด์นะครับ นี่ก็ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้ากากปิดมันนะครับ ทีนี้เราก็พลิกขึ้นมานะครับ พลิกมาก็จะมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ตัวพลาสติกนะครับ พลาสติกสีขาวๆนะครับ ครอบอยู่สองข้างนะครับ เขาจะมีบ่าล็อกอยู่นะครับ ให้สังเกตตอนเปิดด้วยนะครับ ข้างบนก็จะมีตัวล็อกอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ จะมีสลักล็อกอยู่ครับ เราก็ต้องถอดตัวพลาสติกแกนสีขาวนี่ออกมานะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ตรงนี้จะเป็นจุกหมึกนะครับ เราใช้มือหมุนนะครับ หมุนออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ หมุนออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเติมหมึกเข้าไปตรงในช่องนี้แล้วนะครับ ตรงในช่องนี้เลยนะครับ หมึกที่ผมถอดนี่เป็นหมึกสีดำนะครับ แล้วก็กรอกหมึกเข้าไปเลยนะครับ กรอกจนเต็มนะครับ แค่นี้เองนะครับ พอกรอกเสร็จนะครับ เราก็ปิดจุกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ก็หมุนกลับนะครับ ใส่เข้าไปพอตึงมือพอนะครับ นี่นะครับ จุกหมึกตรงนี้ไอตัวฟองน้ำเนี่ยมันจะต้องให้ตัวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวปั๊มนะครับ ให้หมึกลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ตัวแกนสีขาวนะครับ มันก็จะมีบ่าล็อกเนี่ยครับ ใส่เข้าไปนะครับ จะมีล็อก ก็จะพอดีนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็มาดูขาทั้งสองข้างนะครับ ตัวสลักก็จะต้องล็อกนะครับ ให้มาอยู่ตรงนี่นะครับ ตามตำแหน่งนี้เลยนะครับ ตามตำแหน่งนี้เลยโอเค แค่นี้เองนะครับ การเติมหมึกนะครับสำหรับเครื่อง Advance นะครับ เครื่องสี Advance นะครับ ตระกูล 55 นะครับ ทีนี้เราก็มาใส่ฝาพลาสติกสีดำนี้ครับ เป็นฝาครอบนะครับไอ้ตรงนี้มีจุดสังเกตก็คือนี่ครับ มันจะมีร่องนะครับ มีร่องมีบ่าของมันอยู่นะครับ สังเกตตรงครับ แถบสีขาวกับ ตัวร่องนี้ต้องเสมอกันต้องตรงกันนะครับไหนนะครับ เวลาสอดเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปจนสุดเลยนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็พลิกกลับด้านนะครับ มาดูก็จะมีสลักล็อกสองข้างเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงหัวนี่อันนี้ก็ต้องสนิทแบบนี้นะครับมันถึงจะลงล็อกมันแบบนี้นะครับ ต้องสังเกตด้วยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ การเติมหมึกนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปประกอบเข้าเครื่องได้เลยนะครับ เอาหมึกไปประกอบเข้าเครื่องได้เลยแค่นี้เองนะครับ ทำเหมือนกันทุกสีนะครับทำเหมือนกันทุกสีเลยนะครับ นี่ครับปิดฝาโอเคจบนะครับ ตามนี้ครับผม ทีนี้ก็จะมาดู เป็นรุ่นหมึกนะครับว่าเครื่องของเราใช้หมึกรุ่นอะไรนะครับเขาจะเขียนบอกหน้าเครื่องนะครับนี่ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นนี่ครับ NPG นะครับ ลองเปิดมาดูครับแล้วเช็คหน้าตลับหมึกได้ครับนี่นะครับเขาจะเขียนว่าเป็น NPG สำหรับเครื่องไหนก็แบบนั้นนะครับเวลาเราสั่งมาจะต้องสั่งให้ถูกนะครับ เพราะงั้นสั่งมาผิดรุ่นเดี๋ยวจะเข้ากันไม่ได้อีกครับส่วนอีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ CEXV นี่นะครับ อันนี้ก็เปิดดูหน้านี่ นี่นะครับ ครับหลอดหมึก เหมือนกันนะครับแต่จะเป็นตัวหน้ากากเวลาเราใส่เข้าไปนะมันจะใส่กันไม่ได้นะครับ เวลาสั่งซื้อต้องสังเกตนิดนึงนะครับ ต้องสั่งให้ตามรุ่น ของแต่ละรุ่นแบบนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ